สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 30 กรกฎาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่า ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของออสเตรียนั้นเนี่ยนะครับได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับว่าหากเขาได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของออสเตรียนั้นตัวเขาจะยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรที่มีต่อทางด้าน รัสเซียทันทีนะครับกรอกรอสซึ่งลงสมัครรับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่ง ออสเตรียนั้นเนี่ยได้ประณามรัฐบาลปัจจุบันของประเทศอย่างเปิดเผยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการเพื่อสร้างความเสียหายให้กับประชาชนโดยการสนับสนุนมาตรการการคว่ำบาตรที่ มีต่อรัสเซียซึ่งเป็นมาตรการที่ทางด้าน สหภาพยุโรปและก็นาโต้นั้นเนี่ยเป็นผู้กำหนดขึ้น เขาบอกว่านี่ไม่ใช่สงครามของชาวออสเตรียความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้หมายถึงการฆ่าตัวตายด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนั่นคือเหตุผลที่ชาวออสเตรียส่วนใหญ่ต่อต้านการคว่ำบาตรต่อทางด้านรัสเซีย พวกเขาไม่สนับสนุนข้อจำกัดการทำลายล้างหรือการจัดหาอาวุธให้แก่ฝ่ายต่างๆในความขัดแย้ง นี่คือสิ่งที่ทางด้านกรอกรอสได้กล่าวเอาไว้ในจดหมายที่เขียนถึงผู้นำของรัสเซีย นอกจากนี้เขายังกล่าวด้วยว่าออสเตรียไม่ใช่คนรับใช้ของสหภาพยุโรปหรือไม่ใช่คนรับใช้ของนาโต้พวกเราคือประเทศที่เป็นอิสระและเป็นกลางซึ่งมองเห็นอนาคตของตนเองในความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งประธานาธิบดีของออสเตรียรอบแรกนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ตุลาคม 2565 เขาไม่ใช่นักการเมืองออสเตรียเพียงคนเดียวที่ต่อต้านมาตรการการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซีย บางทีในฤดูหนาวทางการของยุโรปอาจใช้ความสำคัญกับสวัสดิการของประชาชนเป็นอันดับแรกมากกว่าการที่จะมาเล่นการเมืองซึ่งทำให้ประชาชนนั้นประสบปัญหาความเดือดร้อน ก่อนหน้านี้เองเนี่ยครับทางด้านนายกรัฐมนตรีของออสเตรียซึ่งเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทางด้านนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บันของฮังการีเองนั้นเนี่ยครับก็ได้พูดคล้ายๆกับว่าที่ผู้สมัครนะครับประธานาธิบดีท่านนี้เช่นเดียวกันก็บอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ยุโรปนั้นเนี่ยจะต้องมีมาตรการในการคว่ำบาตรทางด้าน รัสเซียเพราะว่าคว่ำบาตรไปแล้วทำให้ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นมีปัญหาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของก๊าซที่มีใช้ไม่เพียงพอดังนั้นทางที่ดีเนี่ยสหภาพยุโรปควรที่จะต้องมีมาตรการในการที่จะยกเลิกการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียและนี่นะครับต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของทางด้านเจอรอกราวเนี่ยนะครับจะสามารถเอาชนะ ผู้สมัครท่านอื่นๆได้หรือไม่ในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของออสเตรียในคราวนี้เพราะมีนโยบายที่ชัดเจนว่าเขานั้นเนี่ยครับจะยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียทันทีหากว่าชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ